ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศแปลกๆหน่อยนะครับ ที่ต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยกับปลูกลูกกระปิกลิกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เขาปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ มาดูว่ามีอะไรแปลกๆนะครับ ทุกท่านครับ ก็จะมาชมกันนะครับ ตรงนี้จะมีกล้วยนะครับ กล้วย ซึ่งก็ออกหัวปีนะครับ มีหัวปีแล้วก็จะมีลูกออกมานะครับ ก็มาชมกันนะครับว่าแปลกแบบไหนครับนี่ครับ เราก็จะมาชมต้นกล้วยกันนะครับ ออกปีตรงออกลูกตรงกลางต้นนะครับ กลางต้นตรงนี้ก็ดู มาดูกันนะครับ ทุกท่านครับ ครับนี่ครับกับบรรยากาศต้นกล้วยต้นเล็กๆนะครับ ซึ่งใบก็จะตายแล้วครับ ส่วนใบส่วนต้นนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ปลูกไว้ซึ่งเขาก็จะมีต้นที่แค่แก่นนะครับ ไม่พอที่จะออกลูกนะครับ ฝั่งนู้น แต่ก็จะมีแปลกที่ต้นนี้ครับ ต้นนี้ซึ่งก็จะมีออกมาตรงกลางนะครับ มาชมกันนะครับของแปลกนะครับ นี่คือลำต้นของเขานะครับลำต้นก็จะเป็นต้นเท่าแขนนะครับ ใหญ่กว่าแขนนิดนึงนะครับ แต่ก็ออกลูกอยู่นะครับ ครับก็มาชมกันนะครับ ว่าเขาจะมีลูกเท่าไหร่นะครับ มีลูกดกไหมครับ นี่ครับข้างล่างก็จะมีเหมือนกันนะครับ มีอยู่ประมาณสัก ถ้านับได้นะครับ ข้างล่างก็จะมี6นะครับ มี6หวีเขาก็จะมี6ลูกนะครับ ข้างล่าง ซึ่งถ้ามองฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีข้างบนก็จะมีลูกแฝดด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นแบบแฝดนะครับ แฝดตัวหนึ่งข้างบนเขามีอยู่อันตัวใหญ่1 2 3 4 5นะครับ5กับแฝดก็จะเป็น6ครับ แล้วก็ตัวเล็กอีก2เป็น8นะครับ ข้างล่าง6ข้างบนก็จะเป็น8 8 8ลูกนะครับ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะมีที่เขาออกมาข้างล่างก็จะมีแบบนี้ครับนี่ครับ ปีออกมาตรงกลางต้นนะครับ ต้นก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ ทุกท่านครับ เป็นของที่หาดูยากนะครับ หาดูยากซึ่งต้นเขาก็จะนิดเดียว แต่ว่าเขาก็จะออกลูกนะครับถ้ามาชมฝั่งนี้ครับมาชมฝั่งนี้ว่าเขาจะมีลักษณะแบบไหนครับ มามองใกล้ๆครับทุกท่านครับ หัวปีเขาก็นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งแล้วก็จะมีข้างล่างนี่ครับ มองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นข้างล่างมีอยู่6หน่วยครับ6หน่วยข้างบนก็จะมี5นะครับ5กับลูกแฝดเล็กๆอีก2ก็เป็น7นะครับ เป็น7ข้างล่าง5นะครับ ข้างล่าง6ครับ ข้างล่าง6ข้างบน7นะครับ นี่คือลำต้นของเขานะครับ ซึ่งเป็นของแปลกครับทุกท่านครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็พามาชมกล้วยออกลูกตรงกลางต้นครับ ชมบรรยากาศกันนะครับ ครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นป่าที่แห้งแล้งครับ ตรงนี้ก็หน้านี้ก็หน้าแล้งนะครับ ต้นไม้ก็เริ่มที่จะใบหญ้านะครับ ใบหญ้าก็เริ่มที่จะตายครับ สำหรับต้นกล้วยแปลกๆนะครับ ทุกท่านครับ ก็ชมกันนะครับ ก็ดูสวยนะครับ ดูสวย ดูสวยดีนะครับสำหรับกล้วยนะครับ ครับนี่ครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหนองน้ำครับ ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ก็จะเป็นต้นเล็กๆครับ ไม่โตครับ ไม่โต บรรยากาศนะครับ ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ สดชื่นสดใสในวันนี้นะครับ ก็จะพามาชมต้นกล้วยแปลกๆนะครับ ออกลูกนะครับ ออกหน่วยตรงกลางต้นนะครับ นี่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม กับลูกของเขาก็เล็กๆนะครับ ลูกเขาเล็กๆ ซึ่งก็ดูดีนะครับ ชมความแปลกนะครับ ความแปลกก็สวยงามดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอบคุณมากครับทุกท่านครับ